อันไหนอันไหนจงสิเม <jack> ียโอ้้ไปแคปปี้ปั๊ดตัวังใหญ่ตัวเดียวเต็มจานอีกแล้วมันนะหัวโอ้ยอยากกินลับแล้วฝีมือเมียแซฟบ์มดปัาดัูบงตัวใหญ่บ่สัังฝ่ามือป๊าดโอ้ยพูนลูกสาวกับเสียปั๊ดใหญ่กดตัวที่เท่าไรแล้ว ตัวที่สี่ปลาทิโทมาปุ๊บได้ปับคือนมันแท้หาบก้มากินเมียหาดกินข้าวแล้วได้สี่ตละโอแคปปี้กูดกูดกับคอาฟฟิตแปปี้สปลัชมีนี่โดดหอมแก้มเจ้าวะแหน่นุ่นเสียเฮ้ยลูกเมียมาเสียนี่เฮงตลอดแล้วเนาะเฮงบอกลูดซ่ำมกำลังว่าจิปิดคลิปอีกแล้วอายาวไปสั้น กำลังได้ที่ลาบมันแซบปลาแคปปี้กันได้แน่นตึ้งเลยแยมหอมบานแคปปี้กว่ารเนียนปลาครอบอันนั้นน <c oughs> ะขาบมันแซบมันบนเหลืออยู่ลกูกมันคาวเอาไว้ดดนน้ำมันมันออกแทนคาวป้านในบ้านเน,นี่ยบ้านเขาแซบโพดแท้ มังลาวคือแซ่บพูดแทะเนาะคุณโอ้นางเสียพ่ออยู่คุณตากแดดคอยอุ่นๆอู้หลุดอีกแล้วเอาเสียเสียเอินป่าดูคำมันเบบี้ซันต้าคัมันเบบี้กำมหองวิบมี้ฮ่าเสียได้๊ดไหมห้องป่าได้่ยไวห้องตัวใหญ่ๆไวป้าป่ามักนกระซื huh. ้อเกินไปอันบอก่ง คือตรงเหมือนแม่มันบ่ทางตรงไปถึงสวรรค์ได้เร็วสุดบ่ชือตรงเหมือนแม่ใครจะเป็นยังไงก็จาก้างฉันจะไปทางตรงมันจะถึงสวรรค์ได้เร็วที่สุดมแล้วมันก็ถึงแล้วนโอ๊ยเิดฝันชีวิตจิมฮอดจุดน,นี้ได้แนดวดกับผัวกันอ้วอาวอะไลอยไปยังี้นนะข่าวแม่ใครอันงียขนนแม่ลุกยัดข้นมาได้ลูก อ่ะเร่งโง่ลงไปรอบนึงมันหัวควันตัวเองอเป่าตัวที่เท่าไหร่เออเบลิกูจอบเบย์เบยเขาแฮปปี้เขาก็หัวควันเลยมันก็เรื่องของเขาเนะจ๊ะอย่าไปเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นอย่าไปเป็นร้อนเป็นหนาวกับสิ่งใดเนาะเออมึงลูกคอแฮปปี้พอได้ป่าหลายลูกแฮปปี้ทั้องหุ่นวานนี้พอปล่อยป่าใหญ่ลูกบอแฮปปี้ ต,ตู้โซ่หวะลกูกกระใหญ่โ huh. พดโอ้ย <laughs> มาแป๊บเดียวได้ตัวที่ห้าแล้วพี่น้องอันไหนมันสินโฟกดีมีใช้มนันมันปนิวะเออได้รวยตัะบุนแท้ว่ะเสียไปวันมอม่คะคุณสามีว mm hmm. านก็ว่าไป ว่าแต่สิ่งที่ดีงามกว่าตัวเองนะจ๊ะฮะอ,อันเดยจะไปไกลลูกเดอ้อหนาวดิลูกนั่งตันแดดพี่ไหมปลาเข้า,ขามันพัซซาทางได้เหรอปลาข้าปลาขาวอันต่อขาจ้วงนะ้าเจีย๊ย <laughs> ขาจนัเจ้ยโอ้มาคาป้าไาที่มาเอินป้าเฮดดีปป้าป้าคป้แโอ้ลูกกับมปลาแคปปี้แม่มาปลาบัวไรอยากกินบกขี้ปลาบัวไรบกขี้ปลาบัวไรมันแซ่บด้ย ลมเย็นสบาย <พอ S 1> ป่าฟ,ฟิตฟิตคัมมิงมห้องป่าเป็นเพลงมดเดอ้อารมณ์ดีสใดปปาาาคักเ้อโอ้ยคากโาคักอือโอ้ย มาอยู่บนห้องวันแบบนั้นห้องป่าใจดีอ้เก่งๆอลิซาห้องป่าเองเลยจ้าเอ้าหลุดโรงงาบ่ปลาขาวตัวใหญ่บอนี้แม่ใครเอ้าหลุดก่อนหลุดหลุดหลุดแล้วปะ เออโอ้ยกูจับลอยได้ดีจับฟันเด็ดดิ <Okay. S 1> ป้าติโตโตทีเท่าไหร่หลกอ้อคือมาไวมาวมาแท้ะมันนี่ฮาสิมานหลายบอเนาะคือไวคือวาที่วะเนาะมันเะล <Yeah. S 1> ยเกิด